คุณเอบาดลวก อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้บางทีมันต้องโดนค่ะพี่ พอหนูไม่ว่าอะไรก็ได้ใจค่ะ มาลาวได้แล้วต่อเช้า คนว่าคนอื่นคือคนนิสัย ไม่ดี
เมาฉ่ำยำบันเทิง
โปรไฟล์ก็ไม่มีเพราะว่าหน้าตาคุณเอมันบาดลวกคุณเอก็เลยไม่กล้าเอารูปตัวเองขึ้นโปรไฟล์เพราะหน้ามันบาดลวก คนแบบคุณเอถ้าเดินเข้าลาดนัดคือเปือนดาต่างลาดเพราะว่าทำตัวแปลกประลาดบาดหลวงไม่เต็มบาท ขาดอุ่น ไม่โรจากวัน อายุเท่าใดแล้วเล่นโซเชียลหนังด่าชาวบ้านเพราะคุณเอบาดลวก อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้บางทีมันต้องโดนค่ะพี่ คือหนูก็รู้ตัวว่าหนูไม่ได้สวยมากแต่หนูไม่ชอบให้ใครมาตราหน้ามาว่าหนูแบบนั้น พอหนูไม่ว่าอะไรก็ได้ใจค่ะ มาลาวได้แล้วต่อเช้า พอด่ารอบรับไม่ได้ต่อเช้าเป็นข้าวลาว ยัยขี้ปลาเต้าน้ำเต้า แบบนี้ก็เรียกว่ายัยปลาเต้าโลโก มาทุกวันไม่ได้มาทุกวันค่ะเพราะว่าบล็อกแล้วต่อเดียวให้มาแต่วันนี้แหละค่ะ ญาติดีมากลูกรู้จักขอบคุณรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีหนูโตขึ้นหนูห้ามไปว่าใครนะคะ คนว่าคนอื่นคือคนนิสัย ไม่ดี รวย จุกนมแป๊บ จงนมเดียว มึงโจบนี่ไอ้ผ่าขึ้นเนี่ยมึงโจบวันวันให้มากวนประสาท เดี๋ยวมึงหลอกเครื่องแลนดิ้งก่อนนะ มึงมาเลยมา E A B C มา
เนี่ย A B C 1 2 3 4
อดทนจนกว่าจะเล่นเลยตัวเดียว
5 6 7 8 9
แม่บีบให้อยู่นะคะ คุณแม่ใจเย็นๆอยู่ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ